สวัสดีครับ วันนี้ผมอัตตาหิ ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง Smiley ลัทธิยิ้มสยอง มังงะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับลัทธิประหลาด ความเชื่อของคน มีด้วยกันทั้งหมด 11 เล่ม เล่มนี้เป็นเล่มที่ ตอนที่102 ร่างของโชโกะล้มลงกับพื้น ซึ่งเป็นตอนที่เสียงของทุกอย่างเงียบลง ในขณะนั้นเมกุมิได้ปิดตายูตะเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้านชิราอิชิทรุดลงไปกับพื้น เมื่อได้สูญเสียลูกไปอีกครั้ง จากนั้นสมาชิกคนอื่นๆ ก็ขึ้นมายังจุดที่ร่างโชโกะนอนอยู่ ระหว่างนั้นเมกุมิก็บอกยูตะว่าให้วิ่งออกประตูไป แล้วรีบออกไปจากที่นี่ ไปหาแม่ของเขา ซึ่งในตอนนั้นผู้นำชั้นสูงคนหนึ่งก็เข้ามาห้ามเธอไว้ แต่เธอก็หยิบชนวนระเบิดออกมา ก่อนจะบอกว่าเธอได้รับมันมาเพราะโชโกะ ขอให้โอโดมะทำไว้ให้ก่อนจะตาย ดังนั้นจงอยู่เฉยๆ และดูสิ่งที่เธอจะทำ ว่าแล้วก็เดินไปหยิบมีดของโชโกะ แล้วโยนลงไปข้างล่าง ก่อนจะถามทุกคนว่าลืมสิ่งที่โชโกะพูดไปแล้วหรือยัง เขาบอกไว้ว่าจะพาทุกคนไปโลกใบใหม่ มีใครพร้อมจะไปกับเขาบ้าง ซึ่งตอนนี้เขาได้ไปรอทุกคนอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นจงหยิบมีดขึ้นมา แล้วพาตัวเองไปหาเขาด้วยตัวเอง เพื่อความสุขและรอยยิ้มนิรันดร์พอได้ยินแบบนั้นสมาชิกคนหนึ่งก็หยิบมีดขึ้นมา แล้วปาดคอตัวเองทันที ตามด้วยสมาชิกคนอื่นๆ โดยในวันนั้นเรียกได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงที่สุด และได้รับการยืนยันว่ามีสมาชิกเสียชีวิตถึง 245 ราย ตอนที่ 103 สมาชิกของสังคมชินโชยังคงฆ่าตัวตายกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีเมกุมิยืนดูอยู่แบบนั้น โดยระหว่างนั้นเธอได้คิดถึงคำพูดของโชโกะที่คุยกับเธอเมื่อคืนนี้ เขาบอกว่าเสียดายที่จะไม่ได้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวังของสมาชิกชั้นสูง เพราะเขาจะต้องตายไปก่อน เธอจึงบอกว่าเขาเลือกที่จะใช้วิธีอื่นได้ แต่เขาก็ยืนยันจะใช้วิธีนี้ เพราะไม่ว่ายังไง เขาก็ต้องตายด้วยโรคมะเร็งอยู่ดี จากนั้นเขาก็บอกอีกว่า เขากังวลเรื่องระเบิดที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ นั่นเพราะเขาเป็นห่วงเธอ เพราะเธอไม่จำเป็นต้องมากับเขาก็ได้ เธอจึงบอกไปว่ายูอิต้องรับโทษในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ ซึ่งสำหรับเธอแล้ว การที่ไม่มียูอิบนโลกก็เหมือนเธอได้ตายไปแล้ว และเธอยังต้องขอบคุณเขาด้วย เพราะถ้าเขาไม่ดึงสติเธอกลับมา เธออาจจะถูกหลอกไปตลอดชีวิต ดังนั้นเธอจึงอยากจะจับมือกับเขา แล้วยุติเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดในครั้งนี้ เมกุมิมองภาพตรงหน้าด้วยความพอใจ เพราะการกระทำแบบนี้จะทำให้ผู้คนหวาดกลัวต่อลัทธิใหม่ เพราะถ้าไม่จัดการตั้งแต่ต้นตอก็จะมีคนมาแทนที่เรื่อยๆ ซึ่งหลังจากจำนวนผู้คนที่ตายมีมากพอ ยูชิจะดำเนินการในเรื่องนั้นต่อเอง ในระหว่างนั้นนิจิโร่ก็กำลังมองหาว่าระเบิดถูกวางไว้ที่ไหน แต่เขาไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ เพียงแค่เอาชนวนระเบิดจากเมกุมิมาได้ก็พอ จังหวะนั้นเอง ชิราอิชิก็พุ่งเข้าใส่เมกุมิพร้อมกับตะโกน ขอลูกคืน เธอบีบคอเมกุมิไว้แน่น จนนิจิโร่เห็นว่าเป็นจังหวะที่จะแย่งเอาชนวนระเบิดมา ตอนที่ 104 นิจิโร่กลัวว่าเมกุมิจะกดชนวนระเบิด แต่ในตอนนั้นเองอาคาริก็เข้ามาเหยียบมือของเธอไว้ เขาจึงใช้โอกาสนั้นหยิบเอาชนวนระเบิดมาไว้กับตัวเอง ซึ่งพอได้มาเขาก็อุ่นใจขึ้น พร้อมกับวิเคราะห์สถานการณ์ไปด้วย เนื่องจากตอนนี้มีสมาชิกตายไปไม่กี่สิบคน จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะจัดการแล้วดำรงสังคมต่อไป แต่ที่เขาไม่เข้าใจคือทำไมโชโกะจึงทำแบบนี้ เพราะมันจะกลายเป็นปัญหาของเขาในภายหลัง แต่ก็คิดถึงมาได้ว่าถ้าพยายามจับตัวทายาทได้ ทุกอย่างก็จบ ในขณะเดียวกันยูตะก็วิ่งสุดชีวิตเพื่อที่จะกลับไปหาแม่ ระหว่างนั้นก็พยายามนึกว่าได้ยินเสียงของคนที่บอกให้เขาหนีจากที่ไหนมาก่อน และในตอนนั้นเองก็มีคนเข้ามาขวางเขาเอาไว้ ด้านชิราอิชิบีบคอเมกุมิไว้แน่น พร้อมกับบอกว่าเธอไม่เหมาะกับโชโกะเลยแม้แต่น้อย แต่เธอกลับหัวเราะออกมา พร้อมกับบอกว่าชิราอิชิน่าสมเพชมาก ในขณะเดียวกันอูเอดะก็ได้แต่ตั้งคำถามในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนถึงฆ่าตัวตาย แต่เขาไม่ได้อยากจะตายด้วย เมื่อมองไปยังแท่นพิธีก็เห็นว่าสมาชิกชั้นสูงมีปัญหากันอยู่ แต่ในตอนนั้นเองมีดก็ถูกส่งมาถึงเขาพอดี เขาหยิบมันขึ้นมาแม้ในใจจะต่อต้าน แต่เพราะถูกสายตาที่เป็นเพื่อนคิวต่อไป ส่งมาให้เขา เขาก็จ่อมันเข้าที่คอ ระหว่างนั้นก็ยั้งแรงเอาไว้ เพราะไม่อยากตาย จนในที่สุดก็มีคนเข้ามาห้ามเขาไว้ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นๆ ก็เข้าไปแยกชิราอิชิออกจากเมกุมิ โดยมียูชิถ่ายวิดีโอเอาไว้ พร้อมกับบอกให้ทุกคนเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริง ตอนที่ 105 ยูชิได้รับวิดีโอจากเมกุมิโดยบอกว่าเธออยากให้เขาช่วยแต่เขาไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรในตอนนั้นแต่เมื่อมาถึงวันนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่าเขาจะช่วยเธอได้ยังไง เขาถ่ายวิดีโอทั้งหมดในวันสืบราชสมบัติเอาไว้และในตอนนี้เขากำลังจะเปิดเผยเบื้องหลังของสังคมชินโชให้ทุกคนได้รู้ จากนั้นเมกุมิก็ถอดหน้ากากออกพร้อมกับหันไปมองหน้าเขา เขาจึงบอกว่าเขาได้รับข้อมูลทั้งหมดแล้วจากคนคนหนึ่ง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้โอมิได้มอบของบางอย่างให้โอชูมิซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้โทรติดต่อยูชิพร้อมกับเล่าทุกอย่างที่รู้ให้ฟังซึ่งเขาเชื่อว่าเมกุมิต้องตัดสินใจตายไปพร้อมกับโชโกะอย่างแน่นอนแต่เพราะเขาไม่สามารถทนเห็นภาพนั้นได้เขาจึงจะเข้าไปขัดขวาง แน่นอนว่าโอชูมิก็เห็นด้วยจากนั้นพวกเขาก็ได้มอบสิ่งของให้กันในตอนที่เดินผ่านเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต ปัจจุบันอายามะจังตัวสมาชิกที่มาขวางยูตะไว้ก่อนจะรายงานให้เพื่อนร่วมทีมมาพาตัวไป จากนั้นเธอก็เดินไปหายูตะที่กำลังร้องไห้อย่างน่าสงสารและสุดท้ายเขาก็ได้กลับไปกอดแม่ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ด้านยูชิได้บอกให้สมาชิกชั้นสูงของสังคมชินโช แต่นิจิโกะกลับบอกว่าพวกเขาไม่มีความผิดอะไร ทุกคนที่ตายไปก็ล้วนแล้วแต่ตายด้วยความสมัครใจของตัวเองทั้งนั้นยูชิได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเขาเบื่อความแข็งแกร่งของสังคมนี้เต็มที ว่าแล้วก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งออกไปตรงหน้าพร้อมกับบอกว่ามันคือข้อมูลที่เขาได้รับจากโอมิมันเป็นพิกัดตำแหน่งของเขาลูกหนึ่งในเวียดนาม ในตอนแรกเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนกระทั่งมีครั้งหนึ่งที่ฟูมิฮิโกะสามีของเธอไม่อยู่บ้านเธอจึงเปิด GPS เพื่อดูตำแหน่งของเขาและเห็นว่าเขาไปอยู่ที่เขาลูกนั้นซึ่งพอได้ตำแหน่งมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบและเห็นว่ามีโครงกระดูกถูกเก็บเอาไว้ในกล่องอย่างดีว่าแล้วก็หันไปถามชิราอิชิว่าเธออยากทายไหมว่ามันคือกระดูกของใคร ตอนที่106ในตอนที่ฟูมิฮิโกะไปเยี่ยมโอชูมิหลังจากที่ฟูมิฮิโกะได้พูดทั้งหมดออกไปโอชูมิได้แต่เงียบโอชูมิก็เป็นฝ่ายกลับมาถือไพ่เหนือกว่าบ้างเขาได้ถามฟูมิฮิโกะเกี่ยวกับภูเขาที่เวียดนามซึ่งในวันที่ฝนตกฟูมิฮิโกะได้เดินทางไปที่นั่นซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าฟูมิฮิโกะกลัวว่าจะถูกเปิดเผยความลับหรือเปล่า เมื่อได้ยินแบบนั้นฟูมิฮิโกะก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องเขาจึงบอกอีกว่าข้อมูลนี้เขาได้มาจากไอโกะภรรยาของฟูมิฮิโกะเองหรืออีกอย่างก็คือโอมิแม่ของเขา และในตอนนี้เพื่อนร่วมทีมของเขาก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้ไปแล้ว ในขณะเดียวกันยูชิก็ได้ประกาศให้รู้ว่าโครงกระดูกที่พบเป็นของซาชิโกะแม่ของคาซึจิกะหรือแม่สามีของชิราอิชินั่นเองแม้เนื้อเยื่อของศพจะย่อยสลายไปจนยากต่อการตรวจสอบแต่หลังจากตรวจสอบบ้านของคาซึจิกะก็พบว่ามีบางอย่างน่าสงสัยเพราะซาชิโกะหายไปเมื่อ 20 ปีก่อนโดยมีข้อสงสัยว่ามีอาการของโรคซึมเศร้าแต่จากการสอบถามเพื่อนบ้านพบว่าเธอไม่แสดงอาการของโรคเลยนอกจากนี้เธอยังหายไปหลังวันครบรอบวันตายของสามีเธออีกด้วย ได้ยินแบบนั้นชิราอิชิก็ถามว่าแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเธอยังไง ในเมื่อพิสูจน์ไม่ได้ว่าโครงกระดูกเป็นของซาชิโกะจริงหรือไม่ทำไมถึงกล้าเอามาพูดและเธอก็เบื่อกับการคาดเดาแบบนี้เต็มทนแล้ว อีกด้านฟูมิฮิโกะถูกวาดะเพื่อนร่วมทีมของโอชุมิเชิญขึ้นรถก่อนจะนำรูปถ่ายโครงกระดูกในกล่องให้ดูซึ่งจากปฏิกิริยาของเขาก็บอกได้ว่าเขารู้เรื่องนี้ดีทีเดียววาดะจึงอธิบายว่าจากการชันสูตรพบว่ามันคือร่างของซาชิโกะซึ่งมีกระดูกหักหลายท่อนไปทั่วร่างกายแต่ที่สาหัสก็คือรอยแผลขนาดใหญ่บนศีรษะซึ่งพอได้ยินแบบนั้นฟูมิฮิโกะก็มีท่าทีแปลกใจและถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจซึ่งวาดะก็ยืนยันเหมือนเดิมจากนั้นเขาก็ถามฟูมิฮิโกะว่ากำลังถูกคุกคามด้านจิตใจอยู่ใช่ไหมได้ยินแบบนั้นเขาก็หัวเราะออกมาก่อนจะบอกว่าเขาเป็นคนที่ฝังร่างของซาชิโกะเองและยังยอมรับเรื่องทั้งหมดที่เคยทำอีกด้วยนั่นเพราะเขาไม่อาจทนอยู่กับความรู้สึกผิดได้อีกต่อไป เพราะการอยู่ภายใต้แรงกดดันแบบนั้นมันทรมานเกินไปเขาต้องยอมถูกหลอกใช้เพื่ออำนาจและหน้าที่ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องมีมันก็ได้ ในขณะเดียวกันยูชิได้บอกชิราอิชิว่าฟูมิฮิโกะได้ย้ายมาอยู่ข้างเขาแล้วนั่นแปลว่าเธอจะไม่มีพรรคพวกที่เป็นตำรวจอีกต่อไป และอาชญากรรมของสังคมชินโชจะถูกเปิดเผยในเร็วๆนี้ ว่าแล้วก็หันไปหาเมงุมิพร้อมกับบอกว่ามีหลายอย่างที่ต้องการคำอธิบายอยู่เหมือนกันแต่เธอกลับบอกว่ามันไม่ทันแล้วพูดจบเสียงระเบิดก็ดังขึ้นทันทีตอนที่107เสียงร้องของผู้คนที่ถูกไฟคลอกดังไปทั่วบริเวณเห็นแบบนั้นตำรวจก็แบ่งกำลังออกไปอพยพสมาชิกที่ยังเหลือรอดจากนั้นนิจิโร่ที่เป็นคนกดชนวนก็พูดขึ้นด้วยความพอใจที่ระเบิดยังคงทำงานได้เป็นอย่างดี ก่อนจะทิ้งชนวนลงไปที่พื้น และในตอนนั้นเองเมงุมิก็บอกว่าความต้องการของเธอและโคอิจิคือทำลายบ้านหลังนี้ทิ้งไป จากนั้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือของชิราอิชิและอาคาริก็ดังขึ้น ก่อนที่ชิราอิชิจะพยายามวิ่งหนี แต่เมงุมิก็ใช้มีดกรีดข้อเท้าของเธอไว้ได้ทันทำให้เธอกลิ้งลงบันไดไป จากนั้นเมกุมิก็จับอาคาริไว้ พร้อมกับใช้มีดจ่อไปที่คอ ก่อนจะบอกยูชิว่าไม่กี่นาทีระเบิดจะทำงานต่อ เขาจะต้องพาทีมของเขาออกไปให้เร็วที่สุด เพราะเธอตัดสินใจแล้วว่าจะฝังร่างนี้ไว้กับสมาชิกชั้นสูงทุกคน ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ได้ตะโกนบอกให้สมาชิกที่เหลือรีบออกไป แต่กลับไม่มีใครสนใจเลย เพียงแค่นั่งนิ่งๆอยู่แบบนั้น โดยมีสมาชิกคนหนึ่งบอกว่าพวกเขาจะตามรอยศาสดาไป อีกด้านยูจินตะโกนบอกให้เมงูมิปล่อยแม่ของเขาไป แต่เขากลับถูกยิงโดยตำรวจนายหนึ่งที่สูญเสียภรรยาไป เพราะสังคมชินโช ระหว่างนั้นยูชิก็ถามตัวเองว่าเขาจะช่วยเมงูมิยังไงดี สุดท้ายจึงได้แต่ขอโทษเธอที่เขาทำตัวไร้ประโยชน์ไปวันๆ หลังจากเสียลูกสาวไป ทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเอง ไม่นานจากนั้นระเบิดลูกที่สองก็ทำงาน ก่อนที่อาคารทั้งหลังจะพังลงจนไม่มีชิ้นดี ตอนที่ 108 ข่าวคริสตจักรระเบิดกลางกรุงโตเกียวได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตกว่า 240 ราย นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของลัทธิทางศาสนาที่ได้รับความนิยม และมีนักแสดงเก่าอย่างอาคาริ และเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างยูจินเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะเหตุนี้สำนักพิมพ์ต่างๆ จึงรายงานข่าวกันอย่างยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะสำนักพิมพ์ที่มีซึจิเป็นบรรณาธิการ เพราะแบบนั้นจึงมีคนเข้ามาถามเขาว่าเขาเป็นคนเขียนข่าวของสังคมชินโชใช่ไหม แต่เขากลับบอกว่าเขาไม่ได้เขียน แต่ก่อนวันที่จะเกิดระเบิดขึ้น มีนักข่าวคนหนึ่งติดต่อมาเขา พร้อมกับบอกว่าถ้ามีหลักฐานมากพอที่จะเปิดเผยสังคมชินโช อยากให้เขาทำข่าว เขาจะต้องทำข่าวอย่างไม่มีข้อแม้ สุดท้ายเขาจึงได้เขียนข่าวตามที่ตกลงไว้ ชายคนนั้นถามต่อว่านักข่าวคนนั้นเป็นใคร เขาจึงบอกไปว่าแค่นักข่าวงี่เง่าคนหนึ่ง แม้เขาจะไม่ได้บอกชื่อไป แต่ในใจเขารู้ดีว่านักข่าวที่เขาพูดถึงคือยูชิ อดีตเพื่อนร่วมงานของเขา เสียงร้องเพลงวันเกิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีเมงูมิและยูอิอยู่ในสายตา จากนั้นยูชิก็ร่วมร้องเพลงวันเกิดให้ลูกสาวด้วย ก่อนที่จะตามด้วยคำอวยพร ซึ่งหลังจากนั้นยูอิก็ตื่นเต้นกับเค้กวันเกิดก้อนใหญ่ แต่ในตอนนั้นเองยูชิก็ร้องไห้ออกมา จนยูอิต้องถามว่าเขาเป็นอะไร จากนั้นเขาก็กล่าวขอโทษเธอที่เป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องและปล่อยให้เธอต้องฉลองวันเกิดกับแม่แค่สองคนอยู่บ่อยๆและเขาก็ได้ขอโทษเมงุมิที่ทำหน้าที่สามีได้ไม่เต็มที่เพราะมัวแต่ทำงานจนไม่ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวซึ่งเธอก็บอกเขาว่าจริงๆเธออยากจะบ่นเขาอีกสักหน่อยแต่เธอให้อภัยเขาแล้วเรื่องแบบนั้นจึงไม่จำเป็น และเพราะเธอรู้ดีว่าเขาและยูอิเป็นครอบครัวที่ล้ำค่ามากสำหรับเธอ เธอและลูกจึงอยากให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่นานจากนั้นยูชิก็ลืมตาขึ้นมาในขณะที่นอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาล ตอนที่ 109 ในตอนที่ระเบิดลูกที่2ทำงานวาดะได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ภายในโบสถ์ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นโอชุมิก็รีบลงจากรถเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็วก่อนจะเข้าไปนำตัวยูชิออกมาพร้อมกับบอกว่าเขาจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ปัจจุบันมีการรายงานข่าวระเบิดอย่างต่อเนื่องซึ่งโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิต1รายแต่ก็แลกมากับการเปิดเผยรายชื่อผู้กระทำผิดของสังคมชินโชทั้งหมด ในขณะเดียวกันยูชิก็ได้เข้าไปเยี่ยมโอชูมิที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่เข้าไปช่วยเขาในโบสถ์ซึ่งหลังจากได้ฟังเรื่องราวจากโอจิและอายามะเสร็จเขาก็เป็นห่วงโอชูมิไม่น้อยที่ยอมสละตัวเองเข้ามาช่วยเขา และในตอนนั้นเองโอจิก็ได้ก้มหัวขอโทษเขาโดยบอกว่าทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่แต่เขาก็ไม่ได้โทษว่าเป็นความผิดของโอจิเลยแม้แต่น้อย จากนั้นอายามะและโอจิก็ออกจากห้องไปปล่อยให้ยูชิอยู่กับโอชูมิตามลำพัง ไม่นานจากนั้นก็มีคนเปิดประตูห้องเข้ามา ในตอนแรกยูชิคิดว่าจะเป็นอายามะจึงบอกว่าจะขออยู่กับโอชูมิตามลำพังก่อนแต่พอหันกลับไปก็เห็นว่าเป็นมาโกโตะลูกสาวของนากาโอกะที่ขอให้เขาตามสืบว่าใครฆ่าพ่อของเธอ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ยื่นแฟลชไดรฟ์และอธิบายว่าทำไมพ่อของเธอถึงถูกฆ่าให้เธอฟังทั้งหมด ซึ่งเธอก็เหมือนปลดล็อกและบอกว่าเขาและพ่อเป็นนักข่าวที่เก่งที่สุด จากนั้นเธอก็ถามอีกว่าสังคมชินโชจบแล้วใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ ตอนที่ 110 ยูกะและยูตะมาที่โรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมยูชิและโอชูมิ โดยระหว่างนั้นก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเสียงของผู้หญิงที่บอกให้เขาหนีเหมือนกับเสียงแม่ของยูอิเลย เธอจึงตัดสินใจที่จะบอกเขาแต่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ซึจิและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆยืนอออยู่หน้าห้องของยูชิ เธอจึงเข้าไปถามเขาว่าสามารถเข้าเยี่ยมได้ไหม แต่เขากลับบอกว่ายูชิหนีออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว มิชิมาตะคอยดูแลนิจิโร่ที่ได้รับบาดเจ็บที่แขนเป็นอย่างดี เขาเข้าไปช่วยนิจิโร่เอาไว้ เพื่อหวังว่าจะได้ตั้งลัทธิใหม่ด้วยกัน นั่นเพราะเขาไม่สามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้ ซึ่งนิจิโร่ก็บอกว่าเขาถูกเปิดเผยตัวตนไปแล้ว รวมถึงแขนที่เจ็บด้วย จึงเป็นไปได้ยากที่เขาจะออกหน้าในการตั้งลัทธิขึ้นอีกครั้ง แต่มิชิยาตะก็ไม่กังวล เพราะยังมีผู้ศรัทธาหลงเหลืออยู่ ซึ่งต้องดีใจมากอย่างแน่นอนที่สมาชิกผู้ก่อตั้งดั้งเดิมยังอยู่ ซึ่งทางที่ดีเขาอยากจะถ่ายทอดวิดีโอออกไป เพื่อเรียกศรัทธากลับมา แน่นอนว่านิจิโร่เองก็เห็นด้วย แต่ก่อนจะลงมือ เขาได้ขอให้มิชิยาตะหาเครื่องดื่มให้ก่อน ซึ่งมิชิยาตะก็ทำด้วยความเต็มใจ ระหว่างรอนิจิโร่ก็บ่นถึงสภาพร่างกายของตัวเองที่ไม่เต็มร้อย ทั้งยังต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่นานจากนั้นประตูก็ถูกเปิดออก จึงทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้น เพราะคิดว่าจะได้ดื่มคลายทุกข์ 3 วันต่อมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นที่ห้องของนิจิโร่ พอได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านว่ามีกลิ่นเหม็นลอยออกมา เมื่อเข้าไปตรวจสอบก็พบศพของนิจิโร่ที่ถูกปาดคอนอนตายอยู่ในนั้น ซึ่งจากการชันสูตรพบว่าเขาตายได้3 วันแล้ว อายามะไม่คิดว่าจะได้เห็นนิจิโร่ในสภาพที่น่าสมเพชแบบนี้ แต่ถึงยังไงเธอก็ต้องตามจับคนร้ายอยู่ดี ซึ่งทีมเธอเชื่อว่ามิชิมาตะเป็นคนร้าย เพราะมีการหลบหนีที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด อีกทั้งยังใช้ชื่อปลอมในการเช่าห้องอีกด้วย ด้านควาวาบะตะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ถูกจับกุม เพราะตรวจสอบเห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมชินโช และยังมีคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วย ด้านซาโฮริได้เข้าเยี่ยมโอชูมิหลังจากที่ช่วยทวงความยุติธรรมให้สามีของเธอ ระหว่างที่พูดคุยหยอกล้อกันอยู่นั้น เขาก็หันไปเห็นจดหมายฉบับหนึ่ง วางอยู่ตรงหัวเตียง ซึ่งเธอก็แซวว่าน่าจะเป็นของสาวสักคน แต่เขากลับบอกว่ามันคือจดหมายจากเพื่อนรักของเขา ตอนที่ 111 ชิไรชิรอดจากเหตุการณ์ระเบิดมาได้ และซ่อนตัวอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น ที่คอยเอาอาหารและหนังสือพิมพ์มาให้ และข่าวที่เธอได้รับวันนี้ก็คือคาซึจิกะสามีของเธอลาออกจากกระทรวงการต่างประเทศแล้ว หลังจากไล่อ่านข่าวทั้งหมด เธอก็เข้าไปล้างหน้าล้างตา ระหว่างนั้นก็เอาแต่คิดถึงโคอิจิ ลูกชายของเธอ และตั้งใจไว้ว่าจะไม่อยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิต เธอจะต้องดิ้นรนเพื่อกลับไปยืนจุดสูงสุดอีกครั้งให้ได้ ระหว่างที่เธอกำลังวางฝันอยู่นั้น ก็ไม่ทันได้สังเกตเลยว่ามีใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังของเธอ ด้านโอชูมิออกจากโรงพยาบาลและได้อ่านจดหมายที่ยูชิทิ้งไว้ให้โดยเขียนไว้ว่าอย่างแรกคือต้องขอโทษที่เขาจะต้องกลายเป็นฆาตกรและอยากขอบคุณที่โอชูมิช่วยเขาจากเหตุระเบิดแต่ตั้งแต่เขาตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่หยุดคิดเรื่องที่ต้องสูญเสียลูกสาวและภรรยาไปอย่างโหดร้ายเพราะกลุ่มสังคมชินโช ซึ่งเขารู้ดีว่าเมงุมิและยูอิอยากให้เขามีชีวิตต่อไปแต่เขากลับเจ็บปวดทุกครั้งและเพราะแบบนั้นเขาจึงตั้งปณิธานว่าตลอดชีวิตของเขาจะกวาดล้างคนพวกนั้นให้สิ้นซากหลังจากอ่านจดหมายจบไม่นานโอชูมิก็มาถึงห้องเช่าของชิราอิชิและตรวจสอบศพของเธอจากนั้นเขาก็ออกไปหายูชิตามที่ได้นัดกันไว้ซึ่งพอเห็นเขายูชิก็เข้ามาขอโทษทันที เขาจึงถามไปว่ารู้ที่อยู่ของชิราอิชิได้ยังไง ยูชิจึงบอกว่าเขารู้มาจากนิจิโร่ก่อนที่จะฆ่านิจิโร่ไป จากนั้นก็ตามหาเธอจนสามารถจัดการได้อีกคนว่าแล้วเขาก็บอกกับโอชูมิว่าทุกอย่างมันจบแล้ว โอชูมิจึงถามว่าเขาตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมซึ่งเขาก็บอกว่าสิ่งที่โอชูมิพูดไม่ผิดเลยและเขาอยากจะขอบคุณเรื่องนั้นประโยคนั้นทำให้โอชูมิเกือบจะร้องไห้ออกมาแต่เขาก็ต้องทำหน้าที่ก่อน ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็แจ้งจับกุมจูชิในข้อหาฆาตกรรมชิราอิชิตอนที่ 112 มาโกโตะออกมาเดินเล่นกับเพื่อนโดยระหว่างนั้นเธอได้ขอเข้าร้านหนังสือแต่เพื่อนมีธุระเธอจึงต้องเข้าไปคนเดียวและได้หนังสือมาเล่มหนึ่งอีกด้านโอชูมิได้เดินทางมาที่หลุมศพของเมงุมิและยูอิซึ่งไม่นานยูกะและยูตะที่โตเป็นหนุ่มก็เดินเข้ามา จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปไหว้หลุมศพทั้งสองแม่ลูกด้วยกันโดยยูกะบอกขอบคุณเมงุมิที่ช่วยให้ลูกของเธอรอดมาได้ หลังจากไหว้เสร็จก็เดินคุยกันกลับมาที่รถโดยยูตะบอกว่ายูอิอยากเป็นตำรวจอาชญากรรมเหมือนกับโอชูมิแต่มันน่าเสียดายที่เธอไม่มีโอกาสได้ทำมันอีกแล้ว ว่าแล้วก็ร้องไห้ออกมา โอชูมิเห็นแบบนั้นก็เข้าไปปลอบซึ่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้เขาปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่งเพราะเขาไม่อยากนั่งเฉยๆอยู่ในห้องประชุมแต่อยากปกป้องเพื่อนมนุษย์ให้เติบโตต่อไปเหมือนอย่างที่ยูตะกำลังได้รับในตอนนี้เพราะเขารู้ดีว่าทุกอย่างบนโลกไม่ได้สงบสุขตลอดไปอีกด้านลิซ่าเพื่อนของมาโกโตะได้ไปพบกับพ่อโดยระหว่างนั้นก็คุยกันเรื่องทั่วไปก่อนที่พ่อจะสอนเธอเรื่องการพูดคุยกับคนอื่นอย่างมีความสุข ซึ่งถ้าคนรอบตัวรู้สึกเศร้าให้เริ่มต้นประโยคด้วยคำว่าคุณยิ้มบ้างหรือยัง โอชูมิและมาโกโตะได้อ่านหนังสือเรื่องรอยยิ้มสำหรับคุณซึ่งคนที่เขียนก็คือยูชิโดยเขาได้ยกเอาเรื่องราวในชีวิตของเขามาถ่ายทอดเขาเขียนเอาไว้ว่าในตอนที่เขาพรากชีวิตคนอื่นไป เป็นตอนเดียวกับที่ตัวตนการเป็นนักข่าวของเขาได้ตายไปด้วย แต่สำหรับผู้ที่สูญเสียครอบครัวจากน้ำมืออันโหดร้ายของพวกเขา ก็เหลือเพียงแค่สิ่งเดียว คือความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะแก้แค้นเท่านั้น เขาไม่รู้ตอนนั้นเขาคิดและรู้สึกอะไร แต่ในตอนที่คมมีดในมีดแทงเข้าไปในร่างกายของคนพวกนั้น สิ่งเดียวที่เขาแน่ใจคือเขากำลังยิ้ม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับมังงะเรื่อง Smiley ลัทธิยิ้มสยอง ขอสรุปนะครับสำหรับ 11 เล่มที่ผ่านมา เรื่องราวในช่วงแรกเป็นเหมือนการค้นหาความจริง เกี่ยวกับลัทธิหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อมอมเมาประชาชน แต่เมื่อผ่านไปสักพักหนึ่ง ก็เริ่มมีเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง และในตอนท้ายก็กลายเป็นเรื่องของคนที่หลงผิด และกลุ่มคนที่ขาดสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ซึ่งในปัจจุบันก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากภาวะสังคมที่กดดัน และหาคนที่เราไว้ใจไว้ปรึกษาพูดคุยไม่ได้เลย สิ่งที่เราได้จากมังงะเรื่องนี้นะครับ คือการยึดติดอาจนำไปสู่ความหลงผิด และเมื่อเราหลงผิดก็อาจจะทำให้เกิดสิ่งผิดขึ้นมามากมาย จนเราไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นจงปล่อยวางนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามวาระแห่งกรรม และท้ายสุดนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิ เอามังงะเรื่องไหนมาสปอยให้ฟังกันอีก ก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมในการนำมังงะที่น่าสนใจมาสปอยให้ฟังกันอีกในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญ และต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย2สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน